สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบ่าวจอนเพิ่นเฮ็ดอาหารให้ข้อยกินพี่น้อง ฝนก็ตกตกซะดอกเนาะ คิดอยากกินต้มจืดมื้อนี้พี่น้อง แต่บ่ได้เต้าหู้เนาะ เต้าหู้บ่มีบ่เว้ย
โดยสบายดีพี่น้อง
อันแต่ว่าบ่ได้เต้าหู้พี่น้อง ได้แต่หมู หมูกับอัน ผักกาดขาวกับแครอทเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย อ่านฝนก็หยุดแล้วตกหน่อยเดียวหนึ่งมาหยบมาหยับ โอ้ยลูกสาวก็นอนไขว้อู่ก่อน เพิ่นก็ขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกเพิ่นก็เฮ็ดให้ข้อยกินเนาะ ปิดไว้พี่น้อง ลมพัดหน้าเพิ่นเพิ่นตื่น แล้วก็แมงวันมันมักมาตอมเนาะ เลยปิดไว้ ว้าโต ลมสิพัดเพิ่นเพิ่นสิตื่นเลยเนาะ บักกี้นี่ร้อนร้อน แต่เดี๋ยวนี้สิกลายเป็นหนาวโพดซ้ำอีกแล้วฝนตก เฮ็ดแต่หัวดำคลุยพี่น้อง เบิ่งบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของข้อยก็ได้พี่น้อง ก็บ่ได้มีเครื่องอิหยังครบหลายอย่างคือบ่อนเถียงเก่าดอกเนาะ นี่มีแต่เกลือแป้งนัวแล้วก็ซอสซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีอิหยัง ก็เรือนรถไถเนาะ เสื้อผ้าก็พาดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็อาศัยแบบมาวางมาตั้งของซื่อนะ ต้มน้ำร้อนก็กินน้ำร้อนตลอดอยู่ในกาเนาะ น้ำต้มเกลือยานางแดงแหละพี่น้อง ก็กินตลอด กินจนกว่าจะได้หลายเดือนกว่านี้พู้นแหละจั่งสิกินน้ำธรรมดาเนาะ ที่จริงก็กินน้ำธรรมดาก็ได้ แต่อันนี้เราก็กินกันไว้หั้นนะ เกลือยานางแดงน่ะมันก็ดีนะ ถ้าแบบได้กินอาหอกอาหารส่ำหนึ่งมันก็สิบ่อันนี้นะ ถ้าเรากินน้ำเกลือยานางแดง ก็ต้มไว้พู้นบ่าวจอนเพิ่นล้างผัก มุม บ่อนประจำบักมุมนะ เพราะว่าข้อยก็บ่ค่อยว่าง บ่าวจอนเพิ่นก็บ่ได้ว่างดอกพี่น้อง แต่เวลาอั่นพักเที่ยงกินข้าวก็แล่นเฮ็ดอาหารให้เมียก่อน เพิ่นก็บ่ทันได้กินข้าวซ้ำเนาะ นางน้อยก็หาก็นอน ลางเทื่อเพิ่นนอนข้อยก็แล่นซักผ้าอ้อมเพิ่น แล่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นะเวลาเพิ่นนอน เพราะว่าถ้าเพิ่นตื่นเพื่อเพิ่นสิได้นอนได้โดนโดนเนาะ ก็สิได้อุ้มเพิ่นตลอดนะ แต่เวลาเพิ่นนอนก็ว่างน้อยหนึ่งก็ต้องแล่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย บักกี้นี่อ้าวอ้าวบัดนี้ลมเย็นนะไคแหน่ฝนตกแล้วเนาะ ตอนอ้าวอ้าวกินนี่ก็เปิดไว้แล้วก็นั่ง นั่งเผาเอาแมงวันก็ได้ บัดนี้ลมเย็นแล้วก็ปิดไว้ ลมพัดมันก็ตื่นอีกเด้พี่น้องเอ้ย อยากให้ดำนาแล้วไวๆสิได้มีเวลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็บ่มีฮอดเวลา
ทรว่างเลยพี่น้องซ้ำนี่ ทำหน้าแล้วก็เล่นขึ้นมาเฮ็ดกินให้สาวก่อน ถ้าบ่เฮ็ดให้ก็คือสิบ่ได้กินข้าวเนาะ
ห่านอีนางน้อยตื่นแล้ว
ตื่นเลยยากลูก
ถ้าบ่มีผู้เฮ็ดให้บ่ได้กินดอก โอ้ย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  ตื่นเข้าใจแท้ลูก ตื่นเข้าใจแท้โอ้ย คนน้อยหัวลายตื่นแล้วบ่ ไม่ใหญ่ตัดผมให้อามีตัดน้อยๆตัด หัวลายของควายอยู่พี่น้องเอ้ย ผมเพิ่นหนา ผมเพิ่นหนาเนาะเวลาอากาศชื้นร้อนเนี่ยเพิ่นร้อนนะ เอาตัดให้สิก็เย็นหัวอีกได้พี่น้องเอ้ยถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยก็ใส่หมวกให้ เฮ้ย คนน้อยหัวลายนี่ <laughs> แห้งใหญ่แห้งดำขึ้นดำขึ้นพี่น้องเอ้ย มานางยิ่งโตยิ่งดำมานาง คนน้อย แก้มก็เป็นแดงๆยังบ่เซาอยู่ ให้เด้อ เครื่องก็บ่ได้ครบพี่น้องเอ้ยเต้าหู้ก็บ่มี อิหยังก็ผ้าๆพังๆเนาะเครื่องเลยบ่ครบ เอาเท่าที่มีพี่น้องผักเพิ่นก็บ่ทันได้ลงไป ต้มจืดค่ะบ่มีเต้าหู้เด้อพี่น้อง ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่คนน้อยตื่นแล้วบ่ คนน้อยหัวลายๆนี่โอ้ยเสื้อก็หลุดแล้วบ่ เป็นอะไร เออ เย้ ว้ายเหี่ยวเปียกเบิด หัวลายเหี่ยวเปียกออก เออ กินนมบ่ ฝนตกมาอีกแล้วอากาศเย็นเย็น บ่ลูกบ่ เบิ่งขาทอง ยัง ฮะ
น้อยน้อยพอดีตั้งตั้งตั้งฐานเลย
ใส่ลายได้ระวังมันล้นหม้อนะ เนาะนางน้อยเนาะ
โอ้คนนั้นพูดถูกเลย
วาย วาย ทาแป้งให้แล้วก็เหี่ยวดิ้ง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  บ่จอนมันก็เห็ดต้มจืดแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็ยังบ่ว่างไปกินเนาะ ให้เพิ่นไปกินข้าวก่อนเพิ่นไปกินข้าวมาแล้วให้เพิ่นเบิ่งอีนางน้อยทานแล้วค่อยจังสิไปกินเพิ่นจังไปหาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เริ่มบืนแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนมากถ้าตื่นมาใหม่นี่กินนมอันดับแรกกินนมแล้วก็เอามานอนไว้สิ เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้ก็ได้ข้าวเดียวพี่น้องก็เริ่มบืนเริ่มกระถึกแล้วก็เริ่มให้อุ้มแล้วบัดนี้ อุ้มก็ถ้าบ่ให้ก็ยังไคอยู่เนาะเขาก็สิสบายใจเนี่ยถ้าอุ้มแล้วก็ยังให้ยังฮ้องอยู่ก็บ่จักแนวเฮ็ด บ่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  ปะปะสะปะสิอุ้มนะ เพิ่นก็เริ่มเห็นหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เริ่มเห็นแล้วแต่ก็ น่าจะยังเห็นบ่ชัดนั่นแหละเนาะแต่ก็เพิ่นเห็นได้ได เพิ่นแบบว่าเฮา ตาเพิ่นเลือกตามแนมตามเห็นแล้ว เห็นหุ่งลายมือแล้วแต่ว่าน่าจะยังบ่ชัดปานใดนั่นแหละ ถ้าก็ได้เดือนปลายเนาะ ตุ้ย ตุ้ย วัดน้อยเลย อืมอย่าบิดอย่าบิด ปะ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 อีนางอยากนั่งบ่สบบ่ ตึมตึมตึม ตึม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  นางน้อย ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  อึ๊บ แนมหายัง แนมหายัง คนน้อยแนมหายังลุกมาลุกมา เอ้ยมือยังมานั่งมานั่ง เบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่ง ตึงตึงตึง ขับเพิ่นอยากนอนนี่เพิ่น แม่นสิว่ากินอิ่มเลยนอนเลยได้อพี่น้องเอ้ย อยากนอนนี่แม่นให้เฮ็ดจะได้ก็ให้อยู่คำอยากนอนค่ะกว่าสินอนได้นี่มันแม่นเรื่องง่ายๆเนาะ จึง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  นี่
หัวโลนเบิ่ง
ไปมาเลยเด้
หัวโลนหัวโลน โลนอีโลน
เอ้าอีกแล้วเมื่อกี้นี่เย็นเอ้าอีกแล้วมันคนยาตกแล้วเอ้า
นางน้อย
จะหน่อยอาบน้ำอีกเนาะ
นางน้อยหัวโลน
อาบเธอเดียวนึงเลย จะหน่อยยังอาบให้เธอ อยู่ในมันใหญ่ค่ะเด้อสิกินข้าวเด้อ เอาโก้ยนางน้อยฮ้อนได้นี่ได้ โอ้ยลมพัดมาเนี่ยกว่านั่นเนาะ
อีโลน อีโลน นาง
บืนได้ไหม
อีนาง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 เอ้ย นาง
วันกันหัว
ไอ้นางไอ้นาง
อันนี้ก็บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ในก้น
ไอ้นางเอ้ยนี่ ไอ้นางนี่
เหี่ยวดุดุเลย
ไอ้นางไอ้นางไอ้นาง
ก็อ้อม
ไอ้นางน้อยนี่
เจ้าบ่อิ่มกินเกลี้ยงเลยได้กิน
คนหลาย คนหัวลายคนหัวลาย คนหัวลายคนหัวลายคนหัวลาย มันก็อ้อมบริกวนเบิ่งบ่ คนหัวลายก็ค่อยมักมักแต่นี่จ้า อีนางหน่อย นางน้อยว่ะ ร้อนว่ะ หัวลายเด้เด้ น้อยหัวลายว่ะบ่ อย่าให้แม่เฮ้ย อยากนอนก็ให้ ยังได้
อยากนอนก็ให้ไปดีหาวาบวาบแล้วเอาอีกเลย
อืม
อยู่ได้บ่เฮิงกันอยู่ซื่อๆสิ
อืมอืม
บางคนนอนไปว่าหันกากว่าสินอนได้มันมันง่ายๆพี่น้องเอ้ย อุ้มนั่งอุ้มยืนอุ้มแบกใส่บ่านะได้ก็ตาม
จะให้มันได้รายเดือนไว้นะ ให้เขาแข็งก่อน จากหนวก
นี่กำลังสั่นคอได้เนาะ กำลังสั่นคอได้
หลาย
ตาเพิ่นก็เริ่มเห็นแล้ว เห็นหุ่งแล้ว
เป็นมัวหน่อยหน่อยหน่อยนี่นะ
อันยังเห็นแบบว่าคือสิยังเห็นบ่ชัดเนาะเพราะยังบ่ฮอดสองเดือนสามเดือนปลายเดือนกว่าๆ
มันดึงไป
หัวลาย ค่อยไปหากินข้าวเนาะพี่น้อง
นอนลูก นอน ไหน
ต้มจืดบ่จอนต้มมาให้แล้วแล้วเพิ่นก็ไปหากินข้าวล่ะ
เย้
ได้บ่ได้เต้าหู้มันเบิดเพิ่นว่าเนาะ ก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข่อยกินข้าวแล้วโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เนาะพบพ้อคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง